จะไปไหน มาโต๊ะเจ๊
ไปตอนเจ๊จะไปไหน
ไปมาก็ แล้วทำไมไม่ใส่ผ้าคลุม แล้วใส่ใส่เดี่ยวทำไมอ่ะ เออไม่รู้เรื่อง
ผ้าคลุมทำไมไม่ใส่อ่ะ
เธอเคยเดินไหมทางนี้
ไม่เคยฉันโอ้โหฉันเดินออกหน้าโรงเรียนฉันยังไม่เคยเลยสัก
อะไรวะข้าวโพด
อืม ปลูกข้าวโพดด้วย
บ้านโตมี
อืม
บ้านโบราณ
นี่ที่ใครนี่สัน นี่ที่นี่
ที่ ลูกที่ลูกน้องแบบนี้
อืม
ที่ว่าคนรวยที่มีรถตู้ นี่ของเขาหมดเลย
ขอซื้อกับแกได้ไหม
ไม่ขายเธอจะซื้อที่ดินที่นี่